วัดพุทโธธัมมธโร วัดภูด่านแต้ โดยการสร้างวัดโดยพระเดชพระคุณพระเทพสุทธิโมลี หลวงพ่อสมพงษ์ขันติโก ซึ่งท่านได้สร้างวัดพุทโธธัมมธโรแห่งนี้เป็น ครั้งแรก แล้วก็เมื่อท่านได้พัฒนาในส่วนต่างๆของวัดให้เจริญรุ่งเรือง อาตมาภาพเป็นรุ่นที่สามได้มาสานต่อสืบทอดต่อยอดงานพระเดชพระคุณหลวงพ่อ ปีนี้ ได้รับความไว้วางใจจากคณะสงฆ์ให้เป็นวัด ตัวแทน ของวัดในการขับเคลื่อน วัดตามโครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุขปีงบประมาณ สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด โดยลักษณะของการขับเคลื่อนพัฒนาวัดของวัดพุทโธธัมมธโรนั้นได้ขับเคลื่อนมาโดยตลอด ถึงแม้ว่า จะยังไม่ได้เข้าสู่โครงการวัดประชารัฐก็ตาม พื้นที่ของวัดพุทโธธัมมธโรแห่งนี้ โครงสร้างหลัก หลวงพ่อพระเดชพระคุณหลวงพ่อสมพงษ์ขันติโกนั้นท่านได้สร้างเสนาสนะไว้มากมาย ในการใช้ประโยชน์ ท่านเล็งเห็นว่างานของคณะสงฆ์ส่วนหนึ่ง งานของ ส่วนราชการหรือว่า ประชาชนส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาใช้พื้นที่ เพราะฉะนั้นพื้นที่ สองร้อยสิบเก้า ไร่ของวัดพุทโธธัมมธโรนั้น หลวงพ่อท่านได้สร้างเสนาสนะไว้เป็นสถานที่ในการฝึกอบรม และเป็นสถานที่ บ่มเพาะทางด้านการศึกษาคือโรงเรียนตั้งแต่ระดับประถม มัธยม และก็ ในอดีตนั้นมีโรงเรียนพระปริยัติธรรม แต่ปัจจุบันนี้ได้ ยุติการเรียนการสอนไปแล้ว การขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐ ตามนโยบายของภาครัฐนั้น เมื่อได้รับมอบหมาย ทางวัดก็ได้มาจัดระบบระเบียบ เพื่อให้อยู่ในกรอบตาม ระเบียบของทาง โครงการ ได้รับความร่วมมือได้รับการสนับสนุนจากทุกภาคส่วน ในการทำกิจกรรมต่างๆ
วัดภูด่านแต้แห่งนี้นะครับ ผมอยากจะเรียนนิดนึงนะครับ ถึงความภาคภูมิใจของคนนิคมคำสร้อย หรือคนจังหวัดมุกดาหารนะครับ ในอดีตนะครับ เมื่อย้อนไปนะครับ วัดนี้เป็นวัดของเจ้าคณะจังหวัดนะครับ โดยหลวงพ่อสมพงษ์เนี่ยเป็นเจ้าคณะจังหวัด ตอนนี้เราประชุมกันนะครับ เชิญทุกภาคส่วนเข้ามา เชิญทุกองค์กรเข้ามา เชิญนักเรียนเข้ามา เชิญพี่น้องประชาชน ทั้งตำบลเข้ามาร่วมกันว่าต่อไปนี้เราจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะเข้ามาขับเคลื่อนตรงนี้นะครับเราก็จัดโซนนิ่งต่างๆการพัฒนากันก็จะเป็นการขับเคลื่อนในพลังของบวรนะครับโครงการวัดประชารัฐ อันนี้เป็นเป็นโครงการที่ดีมากเลยเป็นโครงการที่เติมเต็มในเรื่องของศาสนาเติมเต็มในเรื่องของวิธีการปฏิบัติตัวเติมเต็มในเรื่องของ คุณธรรมและเติมเต็มในเรื่องของการมีส่วนร่วมระหว่างพี่น้องประชาชนกับทางวัด ตรงนี้นะครับถือว่าเป็นโครงการที่ดีมากๆเลยนะครับและทุกภาคส่วนวันนี้ก็ยืนยันก็ให้คำสัตย์ปฏิญาณว่าเราจะขับเคลื่อนโครงการวัดประชารัฐร่วมกันให้ดีที่สุด
วัดพุทโธธัมมธโร หรือวัดภูดานแต้ ดำเนินงานโครงการวัด ประชารัฐ สร้างสุข ด้วยกิจกรรม ห้า ส ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ตามเกณฑ์และตัวชี้วัดการประเมินจำนวน เจ็ด ขั้นตอน ดังนี้ หนึ่ง การจัดตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการ วัดพุทโธธัมมธโร ดำเนินการแต่งตั้งคณะกรรมการดำเนินโครงการวัดประชารัฐสร้างสุข ด้วยกิจกรรม ห้า ส ประจำปีงบประมาณ พ.ศ. สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ประกอบด้วย ตัวแทนวัด ชุมชน และองค์กรภาครัฐ โดยมีโครงสร้างคณะกรรมการดำเนินงานอย่างชัดเจน สอง การประกาศนโยบาย มีการกำหนดนโยบายดำเนินงานโครงการวัดประชารัฐสร้างสุขร่วมกัน เพื่อให้เกิดการมีส่วนร่วมจากทุกภาคส่วน ทั้งภาครัฐ ภาคเอกชน ชุมชน และวัด โดยจัดทำเป็นบันทึกข้อตกลง และลงนามรับทราบนโยบาย เพื่อลงมือปฏิบัติร่วมกัน สาม การอบรมให้ความรู้ ดำเนินการจัดอบรมให้ความรู้ขั้นตอนการดำเนินโครงการหลัก ห้า ส เพื่อสร้างวัดสวยด้วยความสุข และการป้องกันอัคคีภัย โดยมีผู้แทนวัด ชุมชน สถานศึกษา เมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด มีผู้เข้าร่วมกิจกรรมกว่า หนึ่งร้อย คน สี่ การสำรวจพื้นที่ คณะกรรมการดำเนินงานได้ดำเนินการสำรวจพื้นที่ ปรับปรุงและจัดทำแผนผัง ภายในบริเวณวัด พร้อมวิเคราะห์พื้นที่ภายในวัด ที่เป็นจุดเด่นจุดด้อย แนวทางส่งเสริม เพื่อปรับปรุงและพัฒนาวัด ได้แก่ ป้ายชื่อวัด การจัดการจราจรและที่จอดรถ การจัดระบบคลังวัสดุสงฆ์ ห้องน้ำ การจัดการขยะ สภาพทั่วไป ระบบไฟฟ้า โรงครัว และอาคารเสนาสนะต่างๆ ห้า การจัดทำแผน วัดมีการจัดทำแผนการปรับปรุงพัฒนาพื้นที่สำรวจ และได้มีการประชุมเมื่อวันที่ เก้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด เพื่อกำหนดวันที่จะดำเนินการ พร้อมทั้งระบุผู้รับผิดชอบร่วมกัน หก การลงมือปฏิบัติจัดพิธีเปิดโครงการและกิจกรรมทำความสะอาดครั้งใหญ่ Big Cleaning Day มีการประชาสัมพันธ์ให้ทุกภาคส่วนร่วมทำกิจกรรม Big Cleaning Day ผ่านการประชาสัมพันธ์หลากหลายช่องทาง เช่น จัดประชุมนัดหมายการเข้าร่วมกิจกรรม การประชาสัมพันธ์ผ่านทาง เฟซบุ๊ก กลุ่ม ไลน์ เสียงตามสายของชุมชน โดยแบ่งหน้าที่ความรับผิดชอบที่จะดำเนินการ ซึ่งได้มีพิธีเปิดและร่วมทำกิจกรรม Big Cleaning Day สอง ครั้ง ครั้งที่ หนึ่ง จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สิบสอง กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด และครั้งที่ สอง จัดกิจกรรมเมื่อวันที่ สามสิบ กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด รวมทั้งสิ้น เก้า พื้นที่ ดังนี้ มีป้ายชื่อวัดมองเห็นชื่อวัดและอ่านได้อย่างชัดเจนบริเวณหน้าวัด แนวกำแพงสะอาดเรียบร้อย ไม่มีสิ่งกีดขวาง มีป้ายแสดงเวลาเปิดปิดประตูวัด มีแผนผังที่ตั้งอาคารสถานที่ภายในบริเวณวัด มีการจัดทำป้ายชี้บ่งทิศทางการไปยังสถานที่ต่างๆ ที่สำคัญภายในวัด ในจุดที่มองเห็นได้อย่างชัดเจน มีป้ายจราจร สัญลักษณ์เพื่อการสัญจรภายในวัด สถานที่จอดรถมีแสงสว่างเพียงพอ มีป้ายชื่อคลังวัสดุสงฆ์และป้ายระเบียบการยืมคืนสิ่งของ จัดแสดงไว้หน้าคลังวัสดุ จัดวางสิ่งของตามแผนผังที่กำหนด และมีป้ายชี้บ่งในแต่ละชั้นวาง มีเอกสารบัญชีคุมสำหรับใช้ยืมคืนสิ่งของในคลังวัสดุสงฆ์ มีการแยกห้องน้ำและแสดงป้ายห้องน้ำพระสงฆ์ชายหญิง ห้องน้ำสะอาด อุปกรณ์ภายในห้องน้ำพร้อมใช้งาน ไม่ชำรุดเสียหาย มีแผนและผู้รับผิดชอบการทำความสะอาดห้องน้ำ มีการคัดแยกขยะ ขยะทั่วไป ขยะรีไซเคิล ขยะอันตราย มีป้ายการแสดงคัดแยกขยะ และการรักษาความสะอาดภายในวัด มีการตั้งถังขยะ และปริมาณถังขยะอย่างเพียงพอ มีระบบการจัดการขยะครบวงจรภายในวัด สภาพแวดล้อมทั่วไปภายในวัดมีความเป็นระเบียบเรียบร้อย สะอาด มีระบบการดูแลรักษาความปลอดภัย และภายในวัดมีแสงสว่างเพียงพอ มีการสำรวจอุปกรณ์ไฟฟ้า ปลั๊ก สายไฟสม่ำเสมอไม่ให้ชำรุด เสียหาย มีการฝึกอบรมความปลอดภัยจากระบบไฟฟ้า และการป้องกันอัคคีภัย และมีอุปกรณ์ดับเพลิงที่พร้อมใช้งาน ติดตั้งในจุดที่เหมาะสม มีป้ายชื่อโรงครัว หอฉัน สะอาด เป็นระเบียบเรียบร้อย มีการจัดการวัตถุดิบอาหารและเศษอาหารที่ถูกสุขลักษณะ มีพื้นที่ซักล้าง อุปกรณ์พร้อมใช้สะอาดอยู่เสมอ ไม่มีคราบหรือเศษอาหาร ป้ายชื่ออาคารและสถานที่ต่างๆภายในวัดชัดเจน อาคารสถานที่มีความสะอาดเรียบร้อย และมีระเบียบการใช้อาคารสถานที่ และขั้นตอนที่ เจ็ด เมื่อได้ลงมือปฏิบัติแล้ว จึงมีการจัดทำรายงานสรุปผลการดำเนินโครงการ ตามแบบฟอร์มที่กำหนดครบถ้วน และลงนามรับรองโดย เจ้าอาวาสวัด ผู้นำชุมชน และนายอำเภอนิคมคำสร้อย